สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์บุ๋มนะคะ สาขาอิเซกิฮอไทยสาขาพิมายค่ะ วันนี้บุ๋มจะมาแนะนำรถแมสซี่เฟอร์กุสันนะคะ ในรุ่น 4708 หรือ 85 แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Eco Power 85 แรงม้า ใบดันดินของเราเป็นใบดันดินขนาดใหญ่นะคะ ดูเลย ขนาดกว้าง ขนาดความยาวนะคะ2เมตร40เซนติเมตร เป็นระบบ ไฮดรอลิก ให้กำลังแรงบิดอยู่ที่ 342 นิวตันเมตร อยู่ที่ 1,500 รอบต่อนาทีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบ 3,300 ซีซีค่ะ ถังน้ำมันของเราก็ขนาดใหญ่เลยนะคะ จุได้ 82 ลิตร รุ่นนี้จะเป็น 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลัง เป็นคลัตช์แบบคลัตช์แห้ง ชนิดแผ่นเดียวนะคะ มีระบบ กันฟรีแบบ Limited Slip พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ Power นะคะ หน้าจอเป็นแบบหน้าจอดิจิตอล มองง่ายนะคะ ชมภายในกันเลย เบาะนั่งของเราก็สามารถปรับได้ตามสรีระของผู้ขับเลยนะคะ แล้วเราก็มีระบบ safety สำหรับคนที่น้ำหนักไม่ถึงแล้วมาสตาร์ทรถจะสตาร์ทไม่ติดนะคะ ถ้าเราตั้งน้ำหนักไว้ตรงนี้ บันได2ขั้นเลยทีเดียว มาดูล้อยางกันค่ะ ล้อยางของเราจะเป็นยางเรเดียนนะคะ เป็นของเทอร่าบอง ซึ่งไม่มียางในนะคะ ล้อยางขนาดใหญ่ ขนาดล้อยางอยู่ที่ 340/85R 24 นิ้วนะคะ มีเวทถ่วงล้อมาให้พร้อม ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะคะ แล้วมาดูด้านหลัง โครงหลังคาของเราเป็นโครงหลังคาเหล็ก ชนิดใหญ่แบบ ท่อนใหญ่อะค่ะ เป็นแบบนิรภัยเลย ด้านหลังกระบอกช่วยยกก็เป็นแบบ ไฮดรอลิกทั้งหมดนะคะ น้ำหนักยกอยู่ที่ปลายแขนรับได้ถึง 3 ตัน ต่อพ่วงลากริปเปอร์ได้รับสบายค่ะ น้ำหนักตัวรถก็ ไม่หนักมากนะคะ อยู่ที่ 3 ตัน 3 นี่ค่ะ เวทถ่วงล้อทั้งสองข้าง โครงหลังคานิรภัย แล้วก็ มาพร้อมกับกองเปียก กองเปียกสำคัญยังไง สำคัญตรงที่ เอาไว้ดักจับฝุ่น ละอองก่อนที่จะเข้าไปสู่ตัวเครื่องนะคะ เพื่อป้องกันการ ไม่ใช่ค่ะ เพื่อไม่ใช่ป้องกัน เพื่อเป็นการรักษา เครื่อง สีสดมากค่ะทุกคน 4708 แมสซี่เฟอร์กุสัน 85 แรงม้า คานหน้าเป็นแบบคานหน้าคาราโล่ค่ะ คานหน้าคาราโล่ขนาดใหญ่ สังเกตเห็นไหมคะ ใบดันดินของเราก็เป็นเหล็กขนาดใหญ่นะคะ รับประกันความแข็งแรงคงทน สำหรับคนที่สนใจนะคะ ตอนนี้บุ๋มมีโปรโมชั่นดีๆมาฝาก ใครที่ สนใจ จองรถตั้งแต่วันนี้ จนถึง 31 ตุลาคมนี้นะคะ รับไปเลยสร้อยคอทองคำน้ำหนัก 1 สลึง 1 เส้นนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะ ที่ ร้านอิเซกิฮอไทยสาขาพิมายค่ะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้บุ๋มขอฝาก แมสซี่เฟอร์กุสัน 85 แรงม้าไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังบุ๋มจะมารีวิวรุ่นอื่นให้รู้อีก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ